สวัสดีฟแฟนๆฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะคะวันนี้เรามาชมการแข่งขันของเจเจนุสราค่ะเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายแล้วนะในลีกอเมริกานะคะเรามาชมเกมสุดท้ายข,ข,ของเจเจว่าจะมันขนาดไหนคะ่ะเอาละค่ะครั้งนี้นะคะเป็นการแข่งขัน,ขนระหว่างทีมลินเนฮานกับทีมเอ็ดมอนด์ค่ะเจเจนุสราของเราก็อยู่ในเสื้อสีส้มนะคะอยู่ในทีมลิมลนเนฮานค่ะ เอ็ดมอนด์ก็คืออยู่ในทีมสีทองนะคะเป็นเสื้อสีดำแล้วก็มีแถบสีทองค่ะเป็นการแข่งขันในสัปดาห์ที่5นะคะแมตที่3ค่ะวีก5แมตช์3นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายแล้วนะคะของนักกีฬาในแอตลลตอลิมิเต็ดค่ะลีกของอเมริกานะคะ ตอนนี้คะแนนของทีมเอ็ดมอนต์นำอยู่4ต่อ2ค่ะอ่าบล็อกได้นะคะโดยมอลลี่แม็กเคชนะคะจังหวะพอดีมากๆค่ะนี่บอลเร็วค่ะดิกซ์ตอมนะคะ โอหเดจเซตค่ะลินเนฮานโอ้โหสวยเลยค่ะอ้าวออกหรือเปล่าเมื่อสักครู่มองนึกว่าลงนะคะทุกคนลินเนฮานอีกครั้งหนึ่งอ้าวคราวนี้ไม่พลาดค่ะลงอย่างเต็มเต็มเลย ปราดเปรียวคล่องตัวมากๆค่ะสำหรับลินเนฮานะคะกับตันทีมคู่บุญของเจเจนั่นเองค่ะนุซราเซตค่ะอา่าตีอัดบล็อกไปเลยค่ะนี่ค่ะแฟร์โอ้ทีมเอ็ดมันเนี่ยเขาเล่นดีจริงๆนะคะเกมรับเหนียวด้วยค่ะ แล้วเกมรุกเนี่ยเด็ดขาดมากๆเลยนะอ่าเจเจเซตค่ะส่งให้แฟร์อ่าเรียบร้อยค่ะแฟร์ก็ทำผลงานได้ดีขึ้นค่ะเสร์ฟมาค่ะอ่าเสร์ฟดีค่ะดีเฟน์ได้เจเจเซตลินเนฮานเคาะไปโอ้โหตีแรงมากค่ะเอ็ดมอนด์ค่ะ กับตันทีมค่ะ a, again, แล้วเอ็ดมอนด์นะคะครองคนที่มีคะแนนสูงสุดเนี่ยยาวานานมากๆเลยนะสำหรับแอดลิดเอลมิเตตในครั้งนี้นะคะเธออยู่อันดับหนึ่งตลอดนะคะทำคะแนนได้มากที่สุดเลยสกอร์ตอนนี้นะคะ14ต่อ10ค่ะเอ็ดมอนด์นำอยู่อโอ้เซิร์ฟเอชค่ะ

เอ็ดมอนด์โอ้โหตีอัดบล็อกเลยค่ะเจเจตันไม่อยู่ค่ะเจเจเซตมอลลี่แมคเคชบอลเร็วได้ผลค่ะทุกคนใช้สูตรนี้เนี่ยได้ผลค่อนข้างบ่อยเลยนะ แล้วตัวมิดเดิลบล็อกเนี่ยเขาก็ตามไม่ทันด้วยค่ะเพราะว่าเคลื่อนตัวเร็วมากโอ้โหลินเนฮานอ่าดีค่ะไม่ได้แรงมากนะคะแต่ว่าเขารับไม่ดีนะ The block. Team ห่างกันอยู่4คะแนนค่ะ <ash> สวยค่ะดิกซ่อนขึ้นหลอกแล้วก็เป็น <Now. S 2> ลินเนหารขึ้นมาตกค่ะโอ้ต well ีหนัก <right S 2> จริงๆค่ะ ตีอัดบล็อกไปค่ะบิลโลจอนสันนะคะ really อ่าเขาก็เล่นแบบไหลหลังเข้าไปดีเฟนส์ได้รับทันนะคะส่งข้ามมาเป็นเกมรุกของเอ็ดมอนด์อ่าดีค่ะพยายามไล่คะแนนขึ้นมานะคะ อารุกไม่ถนัดค่ะเอ็ดมอนตบไปแรงด้วยนะคะดีเฟนได้อ่าแฟเรียบร้อยค่ะโอ้โหดีจริงๆค่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่20ต่อ19ทีมเอ็ดมอนนำค่ะแฟค่ะนี่ค่ะ โอ้ดีเลยค่ะ20เท่าค่ะอ่าบอลเร็วมาล,ลีมลลแมคเคชนะคะตีอัดบล็อกไปเลยค่ะสังเกตการเคลื่อนตัวของผู้เล่นในลีกนี้นะคะเคลื่อนตัวเร็วทุกคนเลยนะไม่ว่าคนนั้นจะรูปร่างท้วมหรือสูงใหญ่นะคะเคลื่อนตัวได้ดีมากๆค่ะร่างกายเขานี่แข็งแกร่งจริงๆนะคะ ดูอย่างเอ็ดมอนนะคะเธอไม่ใช่ตัวน้อยๆไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยนะกระโดดได้แบบสุดยอดเลยนะคะโดนบล็อกนะคะ23ต่อ 21, อ21ค่ะบอลเร็วมาลี่แมคเคจนะคะ Oh, โอ้โหเขายังดีเฟนด์ได้นะอีกครั้งหนึ่งค่ะดีเฟนด์ได้ค่ะสุดยอดมากนะแล้วก็เป็นเอ็ดมอนต์นะคะที่ทคิวแต้มนี้ไปนะคะทางผู้บรรยายเนี่ยเขามักจะชอบใช้คำว่าคิวนะคะคิวก็คือฆ่านั่นเองก็คือทำแต้มนะคะทุกคน 24ต่อ22ค่ะมาสู <to S 1> สีมากๆค่ะตบนะคะสำหรับเซตที่1น,นะคะเป็นทีมเอ็ดมอนเอาชนะทีมลินหานไปได้25ต่อ22แต้มค่ะ <10. S 1> ชนะไปก่อนในเซตที่1ค่ะ 25, <20. S 1> เริ่มกันต่อนะคะเซตที่2 ดิฟเอนได้นะคะลินหานค่ะเอ็ดมอนด์ค่ะรับได้ค่ะตัวลิเบโร์รุกไปค่ะโอ้กว่าจะได้แต้มนี้นะคะเหนื่อยเลยค่ะ อาบอลถึงพื้นแล้วนะคะหนึ่งเท่าค่ะดิกซอนอดีค่ะเนี่ยคะ่ะดิกซอนเองก็เป็นหนึ่งผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่ท้วมนะคะแต่ว่าเคลื่อนตัวได้ไวนะคะแล้วอยู่ในตำแหน่งมิดเดิลบล็อกนะคะเพราะฉะนั้นรูปร่างไม่ได้มีปัญหากับการเล่นกีฬาเลยค่ะทุกคน<ร>ก็ถือว่ายังเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ ว <laughs> ินโลจอนสันกลิ้งเลยค่ะ <laughs> ออกหรือเปล่า <laughs> ออกนะคะได้เป็นคะแนนของทางลินหานค่ะ3เท่าแล้วนะคะ <laughs> Earn double digit นี่ค่ะโอ้เมื่อสักครู่เจเจเซตสวยมากนะเซต,ตให้วินโลจอนสันนะแฟร์ค่ะแฟร์อีกครั้งสี่เท่าค่ะ เขาก็เล่นบอลเร็วค่ะได้เฉยเลยค่ะลูกนี้นะคะจริงๆแล้วมาไม่ดีนะเหมือนจะพลาดไปแล้วนะคะแต่กลายเป็นแต้มค่ะดิกซอนเสิร์ฟค่ะอ่าตีมาแรงมากๆนะคะต้านไม่ไหวค่ะ I was going before Dixon's excellent defense Caught Will are so telling you, Sorry, Tom, you have to, You're not going to come back and win You need those attempts And I can tell you right now It's not the type of player that uh, Allie is. Well she and if you're a young player too it exactly. Right, it's her exactly. first year as a pro right. She's not going to have อืมเจเจตามไปรับไม่ทันค่ะทุกคนทำเต็มที่แล้วนะคะแฟร์ค่ะดีค่ะ ตอนนี้กล้องก็คือมาจับปฏิกิริยาของมอลลี่แมคเ e คชนะคะให้ดูการเคลื่อนตัวของเธอนะว่าเคลื่อนตัวเนี่ยไวมากๆเลยนะทุกคนที่เล่นอยู่ในสนามมีความกระตือรือร้นมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ข้อดีเนี่ยคือ ที่ต้องชื่นชมเลยคือสายตาเนี่ยไว้มากๆเลยนะต้องคอยจับที่บอลตลอดเลยนะคะว่าไปอยู่ตรงไหนจะได้บล็อกทันนะคะแล้วก็จะได้ขึ้นตีทันนะคะที่ตัวเซตเซตมาให้สายตาดีจริงๆค่ะอืมเกินต้านค่ะ agreed that the two balance each other out so well a shut down blocker on get those big kills I just need someone to kind of keep the balance for me yeah if you want a little contrast for a right side blocker Mutsara Tomcom, who has played this entire season as well going to the front row has four blocks โอ้ดีค่ะเหนียวค่ะอ่าพลิกเน็ตมานิดนึงนะคะตีไปแรงๆอ่าดีค่ะวินโรจนฝสันนะคะลูกนี้ โอ้โหตีมาแบบหนักมากๆค่ะเสริฟดีค่ะพลิกเน็ตไปสักหน่อยนะคะตอนนี้เจเจออกไปพักแล้วนะคะเป็นคนอื่นนะคะมาทำหน้าที่เซฟแพนค่ะ อ้าวอ้าบอลยังไม่ตายเคาะข้ามบล็อกอ้าวแต่ว่ามันออกหรือเปล่านะคะโดนบล็อกแล้วนะคะแต่ว่าบอลกระเด็นออกนอกสนามไปค่ะโอ้เขาทำดีจริงๆค่ะลูกนี้ มอลลี่แมคเเคสไปค่ะอออกนะคะได้เป็นแต้มของทีมลินเนฮนค่ะโอ้โหเล่นดีมากๆค่ะทีมเอ็ดมอนนะคะต้องชื่นชมเลย ความเร็วแล้วก็ความเด็ดขาดเนี่ยดีมากๆค่ะลเลนฮานนี่ค่ะเด็ดขาดเหมือนกันค่ะ <c oughs> ตีไปหนักๆเลยนะคะตอนนี้เจเจกลับเข้ามาเซต <c oughs> ให้ทีมแล้วนะคะเจเจเสิร์ฟค่ะ s ซ t ค่ะส่งให้ดิกซ n นโอ้โหเจเจรับได้ค่ะอาันไม่ไหวค่ะทุกคน บอลตายแล้วนะคะโอ้ oh. แม่นยำจริงๆค่ะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยคือแบบ <yet> แรงมากค่ะไปค่ะ พุ่งไปรับไม่ทันนะคะคือตีมาเนี่ยทัชมือผู้เล่นของลินเนฮานแล้วนะบอลเร็วดีเฟนเก่งมาก,มากๆค่ะลินเนฮานนิดเหนื่อยเลยนะคะอยู่ท้ายสนามนะคะพยายามจะวิ่งเข้าไปรับลูกค่ะแต่เจเซตลินเนฮานตีไปดีเฟน,เ,น,เ,ฟนเก่งมากๆ ลินิฮานอีกครั้งอ่าเอ็ดมันด์อ่าโอ้ลูกนี้ได้ค่ะก่อนจะได้นะคะแต้มนี้ออาเหนื่อยเลยค่ะ Such a great example of a player who has played so well, but has also handled the captain's chair so well. The way that she leads her team, she's so vocal, very focused, very comfortable in that coaching type role. It's our Tom Conn in the back row and serve. If it's not broken, don't fix it. They have found some. Of course, yes. More stats are better than this. <laughs> it's just not that hard to do. ตอนนี้กล้องมาจับที่เอ็ดมอนด์หรือเปล่านะคะกับตันทีมขึ้นนํา4ต่อ3ค่ะ6ต่อ4ค่ะทุกคน ด้านข้างนะคะขอบด้านซ้ายบนเขาก็จะมีลิดเป็นตารางลีดเดอร์บอร์ดนะคะจะบอกว่าผู้เล่นคนไหนเนี่ยมีคะแนนที่สูงที่สุดนะคะตอนนี้เอ็ดมอนปาไป4,000กว่าคะแนนแล้วค่ะลินฮานก็อยู่ที่3,007นะคะอ้าวเล่นจังหวะ2ค่ะสวยค่ะนี่ค่ะเป็นคนที่ลงมาแทนเจเจนะคะตัวเซตเบอร์6ค่ะ อืมออกนะคะรับได้แต่ว่าบอลไม่ไม่ไปในทิศที่ควรไปเนาะโอ้ได้ค่ะแฟร์ค่ะ12ต่อ10นะคะพยายามไล่มาเรื่อย โอ้ดีค่ะอ้าวเป็นคะแนนของทางเอ็ดมอนด์นะคะออกหรือเปล่าเนาะต่ยเองก็มองไม่ทันนะคะต้องขออภัยนะคะทุกคนคะแนนเขาไหลไปเรื่อยๆเลยค่ะ Okay, Sam Fisher did all the mic work. We saw him delicately attaching. And into the pocket of Natalia Valentin Anderson, who is making a charge for a medal right now. Excellent point. Natalia Valentin Anderson getting ever more valuable, mercenary. Well over it. Will she be coaching? Be all by อตีอัดบล็อกค่ะแล้วก็ออกไปเองค่ะทําแต้มได้แบบต่อเนื่องเลยค่ะดีเฟนด์ได้ค่ะอ,ออกนะคะโอ้ออกได้เป็นคะแนนของทีมเอ็ดมอนค่ะน่าเสียดายนะลูกเมื่อสักครูน่นี้นึกว่าเรียบเส้นเลยนะ อเอ็ดมอนด์นี่แม่นยำจริงๆค่ะทุกคนจอรนสันได้ี่ค่ะไล่ขึ้นมานะคะสิบหกตอกก้าสิบหกต่อสิบเก้าค่ะรับ Stamp as same was tonight mentioned t a face comp you on o her h h u r g ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดนะคะตอนนี้ <Outside S 1> ช่วงท้ายเกมแล้วค่ะกลองจับไปที่เอ็ดมอนนะคะกับตันทีม There's another dig that'll add to her total. Still looking for that fourth place spot. And how about the assist to go with it to Koyaso, 23 17? A chance to add your points. <coughs> <coughs> Valentina Anderson continues to do magical things. Oh, <coughs> <coughs> that roll shot will take us. ขึ้นเป็น24แล้วค่ะเป็นเซตพอยต์นะคะแล้วก็เป็นแมชพอยต์ด้วยนะคะโอ้ยังไง ตีไปโอ้ oh. เป็นแต้มของทางลินเนฮานค่ะยังไม่ยอมให้ทีมเอ็ดมอนชนะง่ายๆนะคะอ้าวเรียบร้อยนะคะ <c oughs> เป็นทางเอ็ดมอนชนะค่ะนี่ค่ะชนะแล้วนะคะแล้วก็ชนะไป3ต่อศูนเซตเลยนะคะ สกอร์ทั้งหมดนะทีมเอ็ดมอนชนะทีมลินเนฮาน3ต่อ0เซตด้วยสกอร์25ต่อ22 25ต่อ19แล้วก็25 ต่อ22นั่นเองค่ะผลรวมคะแนนทั้งหมดนะคะเป็นทางทีมเอ็ดมอนเนี่ยได้75คะแนนนะคะเพราะว่า25ทั้ง3เซตเลยแล้วก็ทีมลินเนฮานนะคะได้ทั้งหมด63คะแนนค่ะก็เป็นทางเจเจนุสรานะคะคือทีมลินเนฮานั่นเองแพ้ไปนะ3-0เซตค่ะ สำหรับการแข่งขันในลีกอเมริกาครั้งนี้นะคะนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนจากที่ได้ดูการแข่งขันมานะคะเราก็จะเห็นความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างเจเจนุสราต้อมคำนักกีฬาจากประเทศไทยไปร่วมเล่นอยู่ในลีกอเมริกาได้อย่างลงตัวค่ะมีความสัมพันธ์กับเพื่อนในทีมดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมอลลี่แมคเเคชเพื่อนซีคู่บุของเธอแล้วก็มีทางลินิฮานนะคะที่เป็นกัปตันทีมคู่บุญของเจเจเหมือนกันเพราะว่า ลินฮานเนี่ยตั้งแต่ที่เขาเป็นกับตันทีม,มาเนี่ยเขาก็จะเลือกเจเจเข้ามาในทีมด้วยเสมอนะคะแล้วก็จอร์นสันเองก็เข้าขากันกับทางเจเจได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีอีกคนนึงนะคะที่ชื่อว่าแฟร์นะคะนักวอลเลย์บอลอีกคนนึงค่ะที่อาจจะดูมีบางช่วงที่เป็นผู้เลือก คนท้ายๆของทีมเลยนะคะแต่ว่าเจเจเนี่ยก็ให้โอกาสแล้วก็ส่งบอลให้แร์แล้วแร์ก็ทำผลงานได้ดีนะคะเราก็จะเห็นพัฒนาการของแร์ได้ดีมากขึ้นค่ะนี่ก็เป็นภาพระหว่างเจเจนุสราต้อมคำกับลีนิฮานกับตันทีมนะคะที่มีความสัมพันธ์อันดีนั่นเองค่ะสำหรับเกมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะคนที่ได้ MVP นะเนี่ยค่ะมีทั้งหมดด้วยกัน3คนค่ะ ก็จะเป็นผู้เล่นที่อยู่ในฝั่งของทางทีมเอ็ดมอนนะคะซึ่งเขาก็ได้ครอง MVP กันทั้ง3คนเลยนะซึ่งถือว่าทำผลงานได้ดีจริงๆค่ะสำหรับการแข่งขันนัดสุดท้ายนี้คนแรกก็เป็นนาตาเลียค่ะคนที่2องเชอร์รี่แฟนนินนะคะคนที่3ามลีอาเอ็ดมอนนั่นเองนะคะซึ่งเป็นกัปตันทีมค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ทาง a t l l t t e u n l m m t t e d นะคะเขาก็ได้บอกมาว่าแต่ละ p s s t t o o นะคะคือแต่ละตำแหน่งใครเป็นท็อปฟอร์นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีเจเจนุสราต้อมคำของเราอยู่ในนั้นด้วยนะคะนี่ค่ะภาพเจเจนะคะภาพคนที่หนึ่งเลยนะคะใส่เสื้อสีส้มเบอร์13นะในนี้นะคะก็จะมีผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งต่างๆที่เขาถือว่าเป็น เป,เป็นแบบตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะที่ดีที่สุดในลีกนี้เลยนะคะลิเบอโรเนี่ยก็เป็นมอร์แกนเฮนส์ค่ะมิดเดิลบล็อกนะคะตำแหน่ง MB ก็จะเป็นมอลลี่แมคเคชนะคะแล้วก็โทรีเด็กซอนนะคะซึ่งมอลลี่แมคเคชกับ d ด c กซอนเนี่ยก็อยู่ในทีมของลินเนฮานทีมของเจเจนุสราด้วยนะคะส่วนตัวตีหัวเสานะคะก็จะเป็นวินโลจอนสันค่ะ เอ t ไซ d ์ฮีเตอรก็เป็นลีอาเอ็ดมอนนั่นเองแล้วก็แคลร์นะคะ2คนค่ะสำหรับเซเตอร์นี่ค่ะนุสราต้อมคำคนเดียวเลยนะคะเป็นผู้เล่นจากประเทศไทยนะซึ่งถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับชาวไทยเราอย่างมากเลยนะคะทาง Athlete Unlimited ยกว่าเจเจนุสราต้อมคำเป็นเซเตอร์ที่ดีที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้นั่นเองนะคะถือว่าเป็นรายการที่มันด้วยนะทุกคนเอาละค่ะวันนี้แต่ก็ นำเซตสุดท้ายออขออภัยค่ะนำเกมสุดท้ายนะคะที่ได้ทำการแข่งขันใน a อ l e t e Unlimited เอามาให้ชมกันนะของเจเจนุสรานะคะเซตสุดท้ายเ,เกมสุดท้ายของเจเจนะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของนักกีฬาชาวไทยกันต่อไปค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับวอลเลย์บอลไต่ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ